สวัสดีครับตอม Money Diaries นะครับ วันนี้ตอมมาคุยเรื่องของสิ่งนี้ฮะ ชิง นี่ นะฮะตอมเพิ่งไปรับทองคำมานะฮะ ห้าบาทครับ แต่ว่าจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ซื้อทองคำห้าบาทณวันนี้เนาะต้องย้อนกลับไปนะฮะเมื่อประมาณหกปีที่แล้วตอนที่ผมทำงานประจำเป็นแบบ สมัยที่เริ่มทำงานใหม่ๆเนาะแล้วก็เราได้รู้จักการออมทองนะฮะผมก็เลยเริ่มออมทองนะฮะกับกับห้างทอง Ausiris นะจริงๆห้างทองทุกวันนี้มีมีหลายเจ้ามากนะฮะที่เราสามารถออมทองได้คือการออมทองเนี่ยมันเหมือน DCA นะต้องเล่าให้ฟังก่อนคือสมมุติว่าเรามีเงินแค่ สองพัน บาทถ้าเราไปซื้อทองเนาะมันก็จะได้แบบนิดเดียวใช่ไหมเพราะทุกวันนี้ทอง ห้าหมื่น กว่าบาทนะฮะถ้ามี สองพัน เนี่ยได้นิดเดียวเลย เราก็ไม่สามารถที่จะซื้อแบบว่าสลึงหนึ่งหรือว่าแบบครึ่งบาทบาทหนึ่งได้ทันทีนะฮะวิธีการของเราก็คือเราไปเข้าโปรแกรมออมทองเราเอา สองพัน บาทเนี่ยไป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 ให้เขาซื้อนะครับเขาก็จะไล่ซื้อแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันอย่าง Ausiris เนี่ยเขาเอาอ่าเราเราจะเอาเงินไปเนี่ยตอนต้นเดือนนะฮะแล้วเขาก็จะไปทยอยซื้อให้บางเจ้าทยอยซื้อซื้อแบบราคาเฉลี่ยยี่สิบวันสมมติวันทำการยี่สิบวันใช่ไหมเขาก็ไปทยอยซื้อให้สมมติเรา สองพัน บาทเขาก็เอาวันละหนึ่งร้อยบาทนะฮะไปซื้อทองตามราคาวันทำการ บางเจ้าเขาก็บอกว่าเอา สองพัน บาทเนี่ยไปซื้อราคาทองณวันทำการแรกของเดือนนะแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ตอมก็เริ่มออมมาเนี่ยที่จะเล่าให้ฟังเพราะว่า ตอมเริ่มออมทองเนี่ยนะครับ เอ่อกับ Ausiris มาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้านะเดี๋ยวขอดูตัวเลขประกอบไปด้วยนะตอมออมตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ครับซึ่ง สองพันสิบเก้า เนี่ยตอนนั้นทองคำบาทละประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เออโอ้โหก่อนโควิดอ่ะทุกคนลองนึกดูดิก่อนโควิด หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ะตอมก็เริ่มออมทองไปนะฮะเดือนสามปี สองพันสิบเก้า ด้วยราคา สองพัน บาทต่อเดือนเออเราเหมือน DCA กองทุน DCA หุ้นนะ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ซื้อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทั้งหมดผ่านมาก็คือหกปีกับสี่เดือนนะหกปีสี่เดือนคิดเป็นทั้งหมดเจ็ดสิบหกงวดนะครับซึ่งก็เป็นเงิน สองพัน คูณเจ็ดสิบหก เนาะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท นะฮะนี่คือ การที่เราออมทองมายาวมาตลอดหกปีกว่านะครับซึ่ง พอออมมาหกปีกว่าเนี่ยราคามันก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บ้าง สองหมื่น สามหมื่น ไล่จนมาถึง สี่ห้าหมื่น ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอมก็เลยมาคบน้ำหนักทองเนี่ยห้าบาทอันนี้เอ้ห้าบาทอันนี้ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมามันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถไปแลกเป็นทองคำแท่งกลับบ้านได้นะฮะเราก็เลยไปแลกกลับมานะเราก็มาถือเป็นทองคำแท่งเก็บไว้เวลาที่เราแบบอยากจะต้องใช้เงินเราก็เอาไปไปขายที่กับร้านทอง Ausiris ก็ได้หรือจริงๆทองเจ้าอื่นก็ได้นะแต่ว่าเวลาซื้อทองอ่ะซื้อเจ้าไหนขายเจ้านั้นดีที่สุดนะครับ เอ่อทีนี้มันดียังไงนะฮะต้องเล่าอย่างนี้หกปีกว่าที่ผ่านมาที่เราเริ่มออมนะจากการเป็นแบบเด็กจบใหม่ first jobber นะฮะ สองพัน บาทไปเรื่อยๆเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนี่คือต้นทุน ปัจจุบันเนี่ยราคาทองเนี่ยตอมเอาที่วันอัดคลิปแล้วกันนะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะฮะโดยที่ถ้าตอมเอาทองเนี้ยไปขายตอมจะได้อยู่ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น บวกบวกถูกไหมเพราะว่าบาทบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้า บาทก็คูณเข้าไปมันก็ สองแสนห้าหมื่น กว่าๆ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ เท่ากับ กำไรประมาณสัก หนึ่งแสน กว่าบาท หนึ่งแสนสามพัน หนึ่งแสนสี่พัน บาทแบบนี้นะ ถามว่าเยอะไหม ก็ หก ปีอะกำไรแสนกว่าบาท ถ้าเทียบกับพวกหุ้นกองทุนรวมบางอัน มันก็มีตัวที่ทำได้มากกว่าอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวตอมเองเรามองว่าเราเองเนี่ยก็อยากสะสมสินทรัพย์ที่มันจับต้องได้อย่างเช่นทองคำ เวลาที่มันมีสถานการณ์ที่สถานการณ์เศรษฐกิจสถานการณ์สงครามสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรแบบนี้ตัวทองคำเองก็เป็นตัวเรียกว่าเป็นสนับสนุนพอร์ตเราแล้วกันเนาะที่เราอะยังสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้แบบง่ายดายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติวันนี้มันมีเหตุเนาะผมเดินไปห้างทองเนี่ยผมเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยแต่ถ้าเป็นหุ้นกองทุนรวมบางทีเราต้องการใช้เงินก้อนเนี่ยมันก็ต้องรอ T บวกสอง T บวกสาม T บวกสี่ถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศซึ่งผมถือหุ้นต่างประเทศเยอะบางที่ T บวกห้า T บวกหกเลยคือขายวันนี้อีก สี่ห้า วันถึงจะได้เงินบาทนะครับมันก็ถูก balance balance ไปเฉลี่ยเฉลี่ยไปนะแต่พอร์ตเนี้ยผมมา DCA แบบลืมๆเลยก็คือให้เขาตัดไป สองพัน นะครับซึ่งจริงๆแต่ละคนสามารถ DCA ได้เยอะมากเลยนะ หมื่นหนึ่ง ห้าพัน แล้วแต่เราเลยพันเดียวก็ทำได้นะฮะทยอยซื้อไปครับแต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดเรา สองพัน ใช่ไหมฮะปีหนึ่ง สองหมื่นสี่พัน เนี่ยเราได้ครึ่งบาท ได้ห้าสิบตังค์นะนะฮะตอมว่าโอเคเลยนะถ้าเกิดเราเอาเดือนละ สี่พัน เราก็ได้ปีละบาทนะเพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปเนี่ยเอาทองคำไปแต่งงานใครที่เอาทองคำเก็บไว้เป็นทุนสำรองเนี่ยนะฮะ work มากๆเลยก็เลยมาแชร์ไอเดียนะครับว่าอันนี้คือการ DCA รูปแบบนึงเพราะต้นทุนเฉลี่ยของผมสำหรับทองคำก้อนนี้เนาะราคาเฉลี่ยบาทละ สามหมื่นสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง อ่าเพราะว่ามันแสนห้าใช่ไหมครับห้าบาทมันก็ สามหมื่น กว่า โปรแกรมนี้ผมว่ายังออมต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่แบบเออไม่ได้มีกำลังในการซื้อเยอะๆนะฮะมีแบบแหมพันสองพันก็สามารถไปออมได้นะฮะเอ่อต้องบอกแบบนี้สำหรับเจ้าที่ผมแบบว่าคิดว่าโอเคแล้วกันเนาะเท่าที่ผมมีข้อมูลก่อนนะที่มีประสบการณ์แล้วกันเนาะอะไรที่ตอมไม่มีประสบการณ์ตอมอาจจะไม่เล่าอันที่หนึ่งที่ตอมออมแล้วตอมแลกมาเนี่ยคือของ Ausiris นะครับเอ่อเดี๋ยวตอมขอแปะลิงก์นะครับของเอ่อห้างทองไว้ให้แล้วกันเพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ห้างทองที่มารับออมพวกนี้ต้องระวังถ้าเราไม่ไม่ไม่ระมัดระวังเราอาจจะไปเจออะไรที่เป็นมิจฉาชีพได้นะครับมี Ausiris ครับมีฮั่วเซ่งเฮงนะฮะแล้วก็มีแม่ทองสุกนะที่ตอมเคยมีประสบการณ์นะสามเจ้านี้นะครับที่เราสามารถที่จะออมได้ และเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราอะเปลี่ยนมาเป็นทองคำแท่งแบบนี้ได้ เราไม่เอาเนาะที่แบบว่าซื้อเอ่อออมต้องเยอะต้องแยะ แต่เราเปลี่ยนมาเป็นทองแบบนี้กลับบ้านมาไม่ได้มันไม่เอาเนาะมันเสี่ยงนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องเอาเป็นทองได้นะครับ เราสามารถที่จะขายคืนแล้วเอาเป็นเงินบาทได้เช่นกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้ยาวมากเป็นสั้นๆนะครับ มาเล่าให้ฟังว่านี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถลงทุนได้เก็บออมได้นะฮะส่วนตัวตอมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้กองทุนทองคำนะหรือไม่ได้ใช้การเทรดทองนะตอมไม่เก่งตอมไม่ถนัดเรื่องนั้น แล้วก็ไม่ถนัดตามข่าวช่วงดึกๆด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าทองคำเนี่ยมันมันใช้กันทั่วโลกเพราะฉะนั้นข่าวที่มีผลกระทบส่วนใหญ่เป็นข่าวเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับไม่ถนัดนะครับแต่บางคนถ้าเกิดอยากเอาทองคำไว้อยู่ในพอร์ตการลงทุนที่เป็นพวกกองทุนรวมเนี้ยสมมติว่าหุ้นขึ้นทองคำมักจะนิ่งๆหรือลงใช่ไหมฮะถ้าเกิดหุ้นลงทองคำมักจะขึ้นโอเคคุณสามารถใช้ในการบริหารพอร์ตการลงทุนได้แต่ในความคิดเห็นของตอมตอมชอบอะไรที่มันจับต้องได้แบบนี้มากกว่าเราก็มันก็เป็นทุนสำรองเหมือนกันแต่แค่เราเวลา track มัน track ยากต้องมาทำ track ในแบบโปรแกรม Microsoft Excel เองหรือว่า track พอร์ตการลงทุนของตัวเองว่าตอนนี้มันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับก็ใครที่สนใจลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะฮะคลิปนี้ก็เอาประสบการณ์ตรงของตัวเองเนาะเราทำพอร์ต Robo เราทำพอร์ต Jitta เราทำพอร์ตของเอ่อ K plus เราทำทุกพอร์ตเลยแล้วก็ตอมก็มีพอร์ตของการลงทุนทองแบบนี้ด้วยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับขอให้มีความสุขนะฮะในการลงทุนขอให้มีความสุขในการบริหารจัดการเงินนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการเก็บออมเงินนะฮะก็ฝากแชร์ฝากไลค์นะฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าคุณออมทองอยู่ในโปรแกรมของเจ้าไหนห้างทองไหนนะฮะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ